ครับผม สวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับปี้น้องครับ มาเด้อครับปี้น้อง กิ๋นข้าวตวยกั๋นครับ ข้าวเจ๊าครับ กับเมนูยำหน่อไม้ใส่น้ำปู๋ ก็แต่สุดยอดปี้น้อง กับข้าวธรรมดาแต่บ่ธรรมดาครับปี้น้อง เฮ้ย น้ำลายแตก น้ำปู๋หอมครับ แล้วกับข้าวเด้อ กิ๋นกับข้าวนึ่งครับปี้น้อง มาเด้อครับ กิ๋นข้าวตวยกั๋นครับ ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู๋ สุดยอดครับ กับข้าวเมียงๆ บ้านเฮาครับ อื้อหือ หน่วยบ่กว้าง เผ็ดๆ หอมๆ เด้าลิ้นดีเด้อ มะลิดไม้ มะลิ้นฟ้า ลิ้นไม้ ผักอีตู่ ส้มก่อ ยอด สุดยอด โอ้ น้ำปู๋หอมปี้น้อง ของกิ๋นลำอยู่ตี้คนมักเนาะ อื้อหือ ใบขิง เหมาะต่อเหมาะเลย กระถินริมรั้ว นี่ปลาหมึกแอมได้หน่อยปี้น้อง เอาเปิง เอาเปิง ข้าวนึ่งฮ้อนๆ ปี้น้อง เพิ่มอรรถรสความอร่อย ข้าวเย็นแซ่บ กิ๋นหยังก็ตึงบ่ลำ ข้าวฮ้อนจ้ำน้ำพริกก็ตึงเหมาะ มาครับปี้น้องครับ ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู มาอภัยเด้อพี่น้อง กำข้าวกำใหญ่ไปหน่อย กิ๋นกำน้อยบ่จ๋าง มะขว้าง มะขว้าง แบบนี้แต่เหมาะ สุดยอด ใช่เลย สุดยอด ถูกใจ๋แต๊ปี้น้อง ตี้กากับข้าวอะ อิ่มแน่นจ๊ด ถูกใจ๋ สำหรับวันนี้เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม เดี๋ยว พี่น้องเนาะ เอาละครับ ปะกั๋นคลิปสั้นๆ ครับ เดี๋ยวปะกั๋นในคลิปเมนูต่อไปครับ บ่าแลงนี่ว่าจะยำไก่ ไก่บ้านใส่เห็ดโคน เดี๋ยวรอติดต๋าม รอรับชมกั๋นนะครับ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อยันต์ชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สุดยอด ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวัง